จากที่สถานการณ์แย่อยู่แล้ว ยิ่งแย่ไปอีกเพราะเสียตัวสำคัญไปจากอาการบาดเจ็บ ซึ่งคาดว่าพักไม่ต่ำ2 เดือน ควันหลงหลังจากเกมที่ Manchester United เปิดบ้านแพ้ต่อคริสตัลพาเลซไปด้วยสกอร์ 0-1 ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ก่อนหน้าเกมนี้ลิซานโรมาติเนสกองหลังร่างเล็กตัวเก่งของเอริกเทนฮากที่แม้จะดูเหมือนจะกลับมาได้แล้ว แต่ก็ไม่มีชื่อในการแข่งขันนัดนี้ ซึ่งออดพองสื่อท้องถิ่นใกล้ชิดของสโมสร Manchester United รายงานว่ามาติเนสต้องเข้ารับการพักฟื้นตามขั้นตอนทางการแพทย์ และต้องพักยาวถึง 2 เดือนเป็นอย่างน้อย ซึ่งนั่นหมายความว่าแมนยูจะไม่มีลิซานโรมาติเนสจนถึงเดือนธันวาคมเป็นอย่างน้อยนั่นเอง สถานการณ์ปัจจุบันของปีศาจแดงดูไม่ดีนัก เพราะมีแค่ 9 แต้ม หลังผ่าน 7 นัดชนะ 3 แพ้ 4 เสียมากถึง 11 ประตูเลยทีเดียว โดยนัดต่อไปจะเปิดบ้านพบกับเบรนฟอร์ดในวันที่ 7 ตุลาคมนี้